ค่ะวันนี้สถาบันคุณวุฒิวิชาชีพเราก็มาที่งาน Thailand Street Food Festival ที่พัทยานะคะ เรียกว่าบุกมาประเมินสมรรถนะให้กับพ่อค้าแม่ค้าผู้ที่เป็นร้านอาหาร Street Food ค่ะ ก็เป็นการสร้างโอกาสสร้างรายได้ สร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภค ส่วนวันนี้จะมีร้านไหนที่เป็นร้านมืออาชีพกันบ้าง ตามเอมาได้เลยนะคะ ทอดมันป้าอรุณหน้าธนาคารออมสินนะคะ วันนี้เอมาพร้อมกับทางทีมงานธนาคารออมสินนะคะ มาการันตีให้เพราะที่เนี่ยผ่านการรับรองแล้วนะคะ มีเชฟมาประเมินว่าเขาทำอย่างถูกสุขลักษณะ อันนี้ปลอดภัยไร้โควิดแน่นอนนะคะ ร้านนี้มืออาชีพค่ะ มาบริโภคหรือว่ามาซื้อของเนี่ยให้มั่นใจด้วยตราสัญลักษณ์ร้านนี้มืออาชีพเพราะคนทำก็ผ่านการประเมินเรียบร้อยนะคะ ผ่านการการันตีว่า เขามีความเป็นมืออาชีพจริง ๆ ค่ะ วันนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะคะ ชื่อร้านรูท16 นะคะ ซึ่งเป็นอาหารทะเลถังท่านดูนะคะ หน้าตาน่าทานมาก มันไม่ใช่แค่ว่าหน้าตาน่าทานนะคะ แต่ที่นี่เขาผ่านการประเมินสมรรถนะกับทางสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ มีเชฟมืออาชีพมาการันตีความอร่อยและความสะอาดถึงที่นะคะ ในการที่จะมายกระดับ Street Food นะคะ วันนี้ก็มาเพื่อรับรองว่าที่นี่เขามีคนทำมืออาชีพจริง ๆ ค่ะ
ก็น่าจะการันตีให้กับผู้ซื้อได้ครับด้วยในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยนี่ที่มีโรคระบาดโควิด -19 ก็อาจจะทำให้ผู้ซื้อเห็นตาแล้วมั่นใจมากขึ้นครับผมครับผมร้านชลวันกิวนะครับอยู่ตลาดนินจาอมตะแล้วก็โรบินสันศรีราชาครับผมสองที่นะครับเจอกันได้ที่นั่นขอบคุณนะครับ